เจอแน่ นี่ไงยืนเผลอๆยิงนี่เป็นไงล่ะ เอ้ย โดนเราโดนเราโดน นี่ยิงโดนไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยหนีหนีหนีแล้วหนีแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถเมล์ขวางรถเมล์ขวาง นี่ไงยืนเฉยเฉยยืนเฉยเฉยเหรอจุกไหมอะ จุกไหมเล่า จุกไหมอะ กนกเหรอล่วงไหมอะ บอกแล้วว่าล่วงฮะนี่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  นี่ไงเรานี่ไงเราเป็นไงเล่า โดนไป ล่วงปะเฮ้ยยังไม่ล่วงอีกเหรอ เออมันต้องล่วงอยู่แล้วสิเฮ้ย ฮะ ได้ดิมาดิ มาดิเออล่วงหมดแหละล่วงหมดแหละล่วงหมดแหละ เราเป็น ชื่นมั่ง เออมา เอาอะไรดีเอาอะไรไปลุยดีอะ ตังยังไม่ค่อยเยอะไขควงดีไหมอะ อะไรดีอะ ผมไม้ดีกว่าไป เจอกันเจอกัน เจอกันหวดแน่หวดแน่มาเห็นไหมเห็นไหม ชื่นนะชื่นนะ มา ชื่นนะ เจอกันเจอกันมา มาได้มาได้ นี่ทำอะไรได้เนี่ย ปึ๊บ ไปตู้มาตังมา เออนี่ตังมาดิ ตู้ ATM มีตังให้ไหมเนี่ยมีตังให้ไหมเนี่ย เฮ้ยตังโอ้โหตังเพียบตังเพียบ เก็บ เก็บตังก่อนเอ้ยเพื่อนเอาไปหมดเลยโธ่ เฮ้ยแต่เรามีตังค์แล้วเราไปซื้อปืนดีกว่ามา เจอหน้าเจอหน้าเดี๋ยวพวกเราชื่นเดี๋ยวใจเย็นแป๊บนึง ขอไปเอาปืนก่อนเดี๋ยวรอเดี๋ยวนะรอเดี๋ยวนะรอเดี๋ยวนะ
หย่อสูตรต่อสูตรถอตีหม้อสองห่อใส่ไข่อ่ะ คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
นี่ไง ได้แล้ว ปืนปากกามาแล้วมาดิ มาดิใครจะเล่นก็มา อ้าวนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ยเอ้ยนี่ใครเอ้ยเอ้ยมาไหมคนเดียวอ่ะ เฮ้ยมาไหมคนเดียวอ่ะฮะ ฮะกระหนกกระหนกมาไหมคนเดียวกระหนกมาไหมคนเดียวเฮ้ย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  เอ้ย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน จุกก่อนจุกก่อน จุกก่อนจุกก่อน เจอกันแน่เจอกันแน่มาได้มา มา เดี๋ยวโอ้โหทำไมวิ่งช้าอย่างเงี้ย ทำไมวิ่งช้าเงี้ยล่วงไหมอ่ะ ไม่ล่วงเหรอ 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 ไหนใครบุคคลอันตรายเนี่ย เฮ้ย ยังไงอ่ะไม่โดนเหรอไม่ล่วงเหรอเนี่ยเฮ้ยเราไม่มีใครมา ทางนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะเฮ้ยเหมือนอินเหมือนจะเป็นอิน ได้ดิ ไปเนี่ยไอ้กนกเหรอ กนกอยากจะเจอ กนกอยากจะเจอ ซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำนี่ไงนี่ไงนี่ไงซามากซามาก ซามากกลับโรงเรียนไป เดี๋ยว ใส่กระสุนก่อนใส่กระสุนก่อน เชิญเชิญเชิญเอ้ย ตังหล่นตังหล่นขอเก็บก่อนนะ ตังหล่นขอเก็บก่อนนะ25 บาทก็เอามา เล่นกันตรงสะพานลอยก็ได้นะมา เล่นกันตรงสะพานลอยได้นะ มาเด้ มาเด้ มาเลยมาเลยโอ้ยกำลังนัวเหรอ ฮะคือลำกล้องก่อนเจอแน่ นี่ไงยืนเผลอๆยิงนี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะยืนเผลอๆเป็นไงล่ะเฮ้ยใครอ่ะ ใครยิงอ่ะ ใครยิงเหรอเฮ้ยไม่เป็นไรเหรอเนี่ยโดนไม่โดนนี่เนี่ย ดูไม่ทัน แต่เนี่ยเฮ้ย เอ้ย โดนเราโดนเราโดน อียิงโดนไหมเนี่ยโอ้ยโอ้ยหนีหนีหนีแล้วหนีแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถเมล์ขวางรถเมล์ขวางเฮ้ยโอ้โห เพื่อนช่วยด้วยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนเราโดนเพื่อน เอ้ยไม่เหรอเนี่ยไม่เป็นไรเหรอเนี่ยเอ้ย เฮ้ยล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่งแล้ว โอ้ย ตีได้ดิได้ดิมาดิมาดิ นี่ไงฟาดดิ มา เจอกันหน่อยมาจะวิ่งไปไหนนักหนาจะวิ่งไปไหนนักหนามาดิมาดิ มาดิ มาดิเฮ้ย นายจริงก็ตามมาดิตามมาเลยตามมาตามมา นายจริงตามมา ตามมาดิ ไม่มีกระสุนแล้ว เข้าไปก่อนเข้าก่อน ซื้อกระสุนก่อนเดี๋ยวนายเจอเดี๋ยวนายเจอ เราซื้อกระสุนแป๊บหนึ่งนายเจอแน่ ปั๊บมาแล้วมาแล้วเรามีกระสุนนะเฮ้ย นายเจอนะเฮ้ย นายทำอะไร นายทำอะไร เลือดพุ่งเลย อืม อืมอืม ลุมลุมลุม ลุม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 ต้องลุมแล้วต้องลุมจังหวะนี้ต้องลุมแล้ว ต้องลุมแล้วจังหวะนี้ต้องลุมแล้วโอ๊ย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 โดนหลายทีโดนหลายที เดี๋ยวหลบก่อนโดนก่อน จริงๆเลยเฮ้ย เอ้ย โอ้ยมันไม่โดน นี่ไงเราล่วงไปดิ ล่วงไปดิ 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 เออ มาฮะมา ใครเจอชื่อมา มาได้นะมาได้นะ หมีนี่ปะเนี่ยมี อะไรที่มันเพิ่มเลือดได้ไหมเนี่ย เราไม่มีอะไรเพิ่มเลือดเลยเหรอเรามืดแล้วด้วยน่ะ มองไม่เห็นเลย ไปมันทำอะไรได้อะ80อะซื้อดิ ปึ๊บ เอาไว้ทำอะไรอะ ไว้ชูเหรอ นี่เราเขียนป้ายเลยชื่น ชื่นโว้ยชื่นโว้ยชื่นโว้ย ชื่นโว้ยไหนดูดิเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่รองรับภาษาไทยเซ็งเลยโอ้ พิมพ์ไปแล้วก็ เฮ้ยอันนี้อะไรมาถึงนี่เลยเหรอ ผสมลงเขาไปซัดให้ซัดให้เอ้ยมันพิมพ์อยู่มันพิมพ์อยู่ โอ้โหยิงจากไหนเนี่ยเฮ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เกือบล่วง เกือบล่วง เอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้โอ้โหกนกบู อินโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเยอะเยอะมีตำรวจด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ยโอ้โหตอนนี้ อินเยอะใช้ได้เฮ้ยเฮ้ย มาถึงนี่เลยเหรอ มาถึงนี่เลยเหรอ ฮะ นี่ไงยืนเฉยๆยืนเฉยๆเหรอจุกไหมอะ จุกไหมเล่า จุกไหมอะ กนกเหรอล่วงไหมอ่ะ เดี๋ยว หาจังหวะยิงเข้าไปช่วยเพื่อนก่อน หาจังหวะยิงเข้าไป ล่วงนะนั่นบอกแล้วว่านายล่วง บอกแล้วว่าล่วงฮะนี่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  นี่ไงเรานี่ไงเรา ตรงนู้นมีเหรอเอ้ยกระสุนเราจะหมดแล้วกระสุนเราจะหมดแล้ว ยิงไปก่อนอินเหรอยิงไปก่อนนัดนึงก่อนจะไปซื้อกระสุนใหม่ มาซื้อกระสุนก่อน ปั๊บมีกระสุนแล้วตอนนี้ มาเอ้ย มายืนทำอะไรจะมาทำอะไรแถวนี้อะ ฮะ